จะมาเล่น map เฮ้ยอะไรนะ
เกมคุณยาย
เกมคุณยายแกรนนี่ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งภาคนี้มันยากสุดนะครับ เฮ้ย
I see you.
แป๊บนึงก็ได้ยินเสียงแล้ว
Play hide and seek.
ได้ยินเสียงคุณยายแกรนนี่แล้วนะครับ เฮ้ย
Where are you?
ก็อย่าเสียงดังนะครับ
I see you.
ผมจะขอเปลี่ยน
You want to play hide and seek?
ผมขอสำรวจเฮ้ยมีรูตรงนี้เลยนะครับ
Where are you?
เอาผมตก เจอ
I see you.
ทำไมเสียงมันใกล้ขึ้น เรื่อยๆ
You want to play hide and seek?
ผมจะขึ้นไปข้างบนก่อน
Where are you?
มีวีด้วยนะครับ
I see you. Do you want to play hide and seek?
คิดถึงชีวิตจริงแล้วมัน
Where are you?
ทำไมได้ยินแต่เสียงทำไม
I see you.
มันใกล้ขึ้น
You want to play hide and seek?
ไม่ใช่มันขึ้นไม่ได้เฮ้ย
Where are you?
ยังไงเนี่ยครับไอ้ไอ้ไอ้คุณยายแกนี่มาคุณยายแกนี่
See you.
คลิปนี้
You want to play hide and
ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ
seek?